สัญญาณ
บ่อยู่ไส
กำลังออกจาก เต้กองสิไปนอนปักซอง
อ้าวว่ามันสิมาปากเซ
ปักเสียใส่ปักไก่หนึ่ง
ถ่ายคลิปได้บ่ดีๆได้
เออ
สบายดี FC ข่อยแน่
เขาให้เมื่อแล้ว
<laughs> ไกลเมื่อแล้ว
เข้าไทย บ่เบิกตอนนี้คือไทยไปเข้ากับบ่เบิ่งแล้ว
<laughs>
เขาบ่เบิ่งคลิปแล้วเขาเบิ่งพุ่นบ่เบิ่งมาบั่มพุ่น
เคยเบิ่งแนวอื่นแล้ว
เออเมื่อมันสิเมื่อเลยนี่
ไปบักมาแล้วค่อยลงก่อน
บ่เมื่อบ่
บักมาแล้วก็ยังบ่เมื่อยังบ่เมื่อ
โอ้ยเข้าไทยเข้าไทยเขาบ่เบิ่ง
<laughs> บักมาแล้วค่อยไปก่อนค่อยทาค่อยพุ่นเพิ่นเราสิหายพุ่นน่ะ
ที่ทุกท่านนั่นนะครับ
ไปค่อยไปก่อนเด้อไปโชคดีไปก็พอกันใหม่
โชคดีคือกัน
เขาทาค่อยเขาทาค่อย ไปครับเพิ่นทา อู้คือสั่นแต่ โอ้ ครับ เฮ็ดได้บ่มีเงินไปได้อยู่บ่นี่
นี่ก็ไปได้วะ
ไปได้ ไปเก็บกับหมอสุกเด้อ เก่งไงครับเรือได้เสือเลย ครับเป็นบ่ทุกคน
อ๋อมันลอยมาโลดลอยมาโลด อย่ามาปีกคนเนาะ เอาไปจักใส่หูมันแน่
เออ
เออ
มันเมื่อยมันก็ลบอ่ะ จักควมอยู่ โอ้ยเสียนแต่ว่า เป็นบ่เนาะนั่นน่ะเนาะ
มันอยู่กับน้ำ
มันอยู่กับน้ำตลอดเนาะ บ่จนบ่ได้ย่านน้ำเนาะ
เออ
กำลังเดินทางออกจากบ้านตังลางครับเมืองสระสมบูรณ์ แขวงจำปาสักครับ ข้ามบักนี่ก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกคือกันนะครับผมได้ข้ามบักครับเพราะว่าปกติมาหน้าแล้งมันก็จะมีขัวครับมีขัวหรือสะพานครับก็ตัวนั้น 10,000 ตัวนี้ 15,000 ครับเก็บบ่หลายครับก็พอไปพอมา ถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ครับเส้นทางใหม่ๆไปนำกันครับ อันใดที่เคยเห็นแล้วก็เบิ่งไปนำกันอันใดที่บ่เคยเห็นก็เบิ่งไปนำกัน ต้องหมุนที่แฮง ใส่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ เฮ้ย สุดยอดอีหลี <laughs> สุดยอดเลย เก่งแฮงครับ 15,000 กีบ 15,000 กีบประมาณ20 บาทเนาะ เป็นเงินบาทประมาณ20 บาท ประมาณเอาเลยครับ ไปกันเด้อ รอบหน้าจะมาใส่บริการใหม่ ฮึบฮึบฮึบ ไปเด้อบัดนี้เด้อ
ไปโชคดีโชคดี
โชคดีคือกัน ไปครับเดินทางเข้าสู่ปากเซ่ครับ สวัสดีครับกับบรรยากาศตอนสวยๆครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองปากเซ่แขวงจำปาสักสปป.ลาวครับมาอยู่กับนี่ครับคำแสงบานหน้าครับ2 YouTube ครับคำแสงบานหน้าครับ
สวัสดีครับสบายดีเด้อพี่น้อง
สำหรับนี้เราก็สิเดินทางกันครับเดินทางกันยาวๆเลยครับยาวๆนี่ก็คือใช้เวลาก็ประมาณน่าจะหลายมื้อพอสมควรครับนั่นๆๆๆๆได้ยินว่าเดินทางยาวๆออกมาแล้วครับน้องรัฐสายกินครับ
มองไป
YouTube เพิ่
สบายดี
น
เบิ่งกันเด้อพี่น้องคันบ่าวนายกับ
นาน
อันบ่าวบางแสงเพิ่นไปแบบจีบผู้สาวหน่อยหั่นแช
ไปกับอ้ายเด้อ
ททักมาบอกน้องราดโหลด
ไปกับอ้ายน่ะบ่ต้องห่วง
ห่วงนี่ล่ะไปกับอ้ายนั่นโตการเลย เห็นผู้สาวนิดหน่อยนักเรียนบ่ได้นี่แล่นใส่
<laughs> บ่ต้องห่วง
อันนั้นในคลิปซื้อ
โหลด
มันเป็นสีสันระหว่างทางเป็นงานเป็นหยังพอ FC ได้ยิ้มได้หัวไปนำกัน จริงๆเฮาก็ไปเฮาก็คิดฮอดลูกคิดฮอดเมียคิดฮอดครอบครัวคือเก่า
เอ้ยเจ้าอย่าสิว่าความสุขระหว่างทางเด้
เฮาได้ เฮาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาก็ได้เงินได้ทองนั่นนี่มาเฮาก็มาจุนเจือลูกเมียครอบครัวคือเก่า
อ๋อ แต่ว่าไปเมาอัน เลขผู้สาวเบิดบ่ได้ไหนมื้อนี้แฮงเลขออกซ้ำนี่น่ะ
อันนั้นเป็นรายละเอียด เป็นรายละเอียดระหว่างทางตัวนั้นปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆ
อ่านดิ FC เบิ่งแล้วอัน เอารายละเอียดส่งมาบอกน้องรัฐมาฟ้องน้องรัฐโดดเด้อ
<laughs> บอกน้องรัฐเลย
ขนาดสิแบนเบิดโหลดในปากเซ่นี่สิจ้างเขาลุ่มโหลด
สิแม่นเบิดละ มาพาผัวเขาไปเลาะบัดนี้เมียเขาสิจมเอาล่ะ
เธออีมาสิไปนำแต่ว่าบ่ได้ไป
เดี๋ยวก็ คือว่ามันหน้าฝนมันก็ลำบากนะครับก็มันก็แบบว่านั่นนี่จักหน่อยอุปสรรคมันก็มีบ้างนะครับหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนก็ว่ากันไปตามสภาพผมก็ไปตามขะเยิมแหละครับมื้อนี้ก็พอดีมีโอกาสดีก็ทักทายกันมาเล่นกับน้องเพิ่นน้องเพิ่นก็ว่าจะไปนำก็เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามชมครับได้
มันลาวแล้ว
น่าจะมีอีหยังดีๆให้ทุกๆคนได้เบิ่งทุกๆคนได้เห็นครับก็ ไปครับเดินทางกันครับไปคำแสงเฮาบัดนี้
ไป
บ๊ายบาย
ลุย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ่ต้องห่วงเด้อ
มื้ออื่นมาเด้อ
<laughs> อื่นมาเด้อ
อย่าเราบ่ไปสิ
ตอนนี้ก็ออกจากห้องคำแสงมาครับห้องคำแสงห้องโซ่ทางซอยมาครับเรากำลังจะข้ามขัวครับ ข้ามขัวหรือว่าข้ามสะพานครับ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางไปวังเตานะครับไปวังเตาหรือว่าไป ด่านสากลช่องเม็กนะครับด่านช่องเม็กด่านวังเตานั่นแหละ ถือว่ากว้างแห้งครับน้ำสายนี่ บรรยากาศดีๆครับฝนฟ้าบ่ตกฝนบ่ลงครับอากาศดีๆ บ่ได้มาโดนแห้งนะครับลาวใต้ สำหรับตอนนี้ผมก็มาจะเข้าไป สู่ดอนตลาดครับดอนตลาดแน่นอนดอนตลาด แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิไปเจอหยังไปพ้อหยังครับก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามชมครับ ผมก็ไปตามขยื่มผมนะครับไปเรื่อยๆครับ ฝากทุกๆคนครับคนที่ยังบ่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากคอมเมนต์ครับ ผู้ใดมีสถานที่ดีๆก็คอมเมนต์มาได้ครับ โอ้โห ได้ โอ้ย แวะเติมน้ำมันกันครับ เอาเครื่องลิตร <laughs> ได้อยู่บ่เครื่องลิตร <laughs> เอาแวะเติมน้ำมันนะครับ เอาเติมได้ไหม เอาเครื่องลิตร เท่าไหร่เครื่องลิตร <laughs> เอาเต็มถังเอาเต็มถัง <laughs> เอาเติมมาเติม ขั้นแม่นขายอีหลีนี่เครื่องลิตรเท่าไหร่
10 ปลายพัน
10 ปลายพันบ่ <laughs> บ่เทื่อหาบ่มีน้ำมันเมื่อเด้บ่มีเงินเติมน้ำมันเมื่อ โอ้อยากอายจนบ่เติมไว้ข้างในก็ได้ ไปก็เรื่องล่ะเด้อ รอบหน้าสิมาเติมน้ำใหม่สิมาเติมให้มันเต็มลิตรดอกรอบหน้า <laughs> ไปครับเฮา พอได้ยิ้มครับสีสันระหว่างทางครับ ความน่ารักความเขินอายกะเฮ็ดให้พอได้ยิ้มพอได้ชื่นใจไปครับ อันนี้ก็เป็นด่านเก็บเงินครับผมบ่มั่นใจว่าเท่าใดคือการ 10,000 บ่ 10,000 หรือ 5,000 หรือ 15,000 แต่ว่านี่แหละครับบ่เกินนี้ครับ ก่อนที่จะเข้าสู่วังเต่า วังเต่าหรือด่านช่องเม็กกันนะครับก็เชิญชวนทุกๆคนครับช่วงนี้น้ำตกก็หลายครับ สถานที่ท่องเที่ยวเมืองปากเซ่แขวงจำปาสักนี่ก็หลายครับสถานที่ท่องเที่ยว บ่อึดครับเกาะแก่งต่างๆก็หลายครับเพราะว่า มหาวิทยาลัยที่4,000 ดอนนี่ก็อยู่ในเขตของแขวงจำปาสักครับซึ่งผมกำลังจะเดินทางไปนี่แหละครับแต่ว่าก่อนที่จะไปฮอดพุ่นก็น่าจะได้แวะนอนข้างทางไปเรื่อยๆ ไปคือรถขายโอ่งนี่แหละครับ ไปครับลุยกันไป ไปครับยินดีต้อนรับสู่วัดภูจำปาสักมรดกโลกครับ กับเป็นเส้นทางนี่แหละครับเส้นทางไปวัดภูครับจำปาสักผู้ใดที่จะมาท่องเที่ยวก็ ต้องมาเส้นนี้นะครับ สามารถที่จะไปช่องตะอูได้ครับสามารถที่จะไป เมืองโค้งได้แต่ว่าเมืองโค้งต้องข้ามบักครับผู้ใดมัก adventure ก็ต้องข้ามบักครับข้ามบักก็คือข้ามเรือนะครับเอารถขึ้นเรือครับรถยนต์ก็ขึ้นบักใหญ่ รถน้อยก็ขึ้นบักน้อยครับ สถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับแขวงจำปาสักสปป.ลาวครับ เชิญชวนสู่ทุกคนได้เลยครับหน้านี้อากาศบ่ร้อนครับแดดร่มลมตก แต่ว่าฝนก็น่าจะตกจักหน่อยครับหน้าหนาว ก็พอเที่ยวครับหน้าหนาวปลายฝนต้นหนาวนี่น่าจะแฮ่งดีเลยครับอากาศกำลังดีกำลังเหมาะครับ เดินทางกันต่อครับบัดนี้ ตลาดน้อยข้างทางบ้านหัวปลาคอ โอ้ยหยังเลยมีแต่บักถั่วมีแต่บักพร้าว บ่มีกุ้งหอยปูปลาบ่มีเลยเนาะ กุ้งหอยปูปลาบ่มีเลยเนาะ ฮะ เอาไปเฮ็ดแนวใดกินปู เอาไปฝากแม่เฒ่าได้อยู่บ่
ได้ เด้ภาษาแม่มาแค่
ว่า <laughs> เว้าผิดมีแต่พ่อเฒ่าเว้ยแม่เฒ่า แม่เฒ่าตายล่ะ <laughs> มากติ
มียังขายผู้ที่แรงของเจ้าว่าขาย
เอายังไปฝากพ่อเฒ่าอยู่บ่
ปูกับปู
เอาอยู่บ่ปูอ้ายซื้อให้เอาไปฝากเราบ่
นี่ซื้อมาไปฝากไม่ใหญ่จะได้นี่
เพิ่นบ่กินบ่ เพิ่นแขวบ่อยากดีแล้วเนาะ เฮ็ดได้บ่เพิ่นเคี้ยวหมากอยู่บ่
โอ้
บ่ได้กินหยังซะ
ยังวัยรุ่นอยู่
โอ้ยังวัยรุ่นอยู่
ยังไม่หลุดอยู่วะ
กุ้งหอยปูปลาก็บ่มีเว้ย
นี่เอาซอยคนนี้ละบ้าวนี่
ลำไยนี่ไปฝากเรา
น้ำใหญ่ซอยนี้ละบ้าว
เอาได้อยู่เอาซอยฮะ ไปโลด เราบอกว่าเอาซอยแล้วว่าเราบ่ได้ว่าให้ซื้อได้
ซอยนี้
<laughs> เท่าใด
ที่หาพัดโลหนึ่ง
เอา 15,000 กินไปในทาง
โลนึง
มันเท่าใดน่ะ
ที่หาพัดละบ้าว
เป็นติดใจ
มันโลอยู่บ่มันฮอดโลอยู่บ่
หอดอยู่ติดแบบนึง
โลนี่คือติดทั้งก้านทั้งเปลือกทั้งในทั้งหยังบ่
แมน
โอ้ คือบ่เอาแต่หน่วยมันซั่น
สื่อของเขา
15,000 บ่มีผู้สาวมาขายเนาะ
ผู้สาวเขามาไทยผู้สาวจ๋า
โอ้ไปแหละ
ไปเร็ว
เจ้าจื้อข้อยได้บ่
เจออยู่
คือจื้อวะใส่แต่หมวกก็จื้อเนาะ
ไปทางใดก็จื้อเบิด
ขอบใจเด้อว่า
<laughs> สาวข้อยไปไทยติโอ้ย
ผู้สาวจะไปไทย
บอกแล้วเด้อคิดฮอด เจ้า
จะมีเพชรเราเนาะ
บ่มีได
คือว่าคอเพชรเรา
โอ้ยเราอยากอายเกี่ยวอยู่ข้อยเลยบ่กล้าเอาตอนนั้น
แต่ว่าคอเพชรเรา
เจ้ามีเฟซเราอยู่บ่
มีอยู่
โทรหาให้ข้อยแหน่นะ จักบาทนะ
บ่ได้ถือโทรศัพท์มา
ข้อยสิบอกว่าข้อยคิดฮอดเลา <laughs>
เออซาสุ
เออสาวสุขจื้อได้อีกขนาด
บ่แม็กบ่ได้มาเนาะ
จำเลยเนาะ บ่แม็ก อยู่ปากซองสิเมื่อมื้อนี้
อ๋อ
สิไปข้ามไปอุบลมื้อนี้
บ่เห็นเราเนาะ
เรามาอยู่ไดเราลงแต่ว่าบ่รู้เรามานี่เส้นนี้บ่ เราขึ้นไปพู้นไปฮอด
เห็นเราแหว
เมืองโขงไปฮอดดักจึงพู้นน่ะ บ่ได้มาดนครับจนเรือนหลังนั้นเฮ็ดจนแล้วล่ะ ปีกว่า มีหยังแหน่ตามสั่งเจ้า
มีจะเป็นประเภทข้าว
อ่านให้ฟังแหน่อ่านบ่ออก
ประเภทข้าวมีแต่ข้าวผัดกับกะเพรา
กะผัดกะเพรา
แล้วก็ข้าวไข่เจียว
กะเพรามีกะเพราหยังแหน่
มีหมูกับทะเล
หมูกระทะเล เอากะเพราหมู
เนียนหนึ่งเนาะ
แม่นมันคือหยังอ่านว่าหยัง
ทอดด้วม
ทอดรวมทอดหยังแหน่รวมหมูเห็ดเป็ดไก่
มีดูซีนก้าวฮอตดอก
ลูกชิ้นกับฮอทดอก คักว่านี่
ฮอนฮอน
ฮ้อนบ่ ฮ้อนคือกันตอนแรกก็เย็นๆอยู่ดอกมาเห็นเจ้าอ้ายเริ่มฮ้อนแล้วตอนนี้ <laughs> สาว นี่ครับกับข้าวเฮาครับเฮาก็สั่งกะเพราหมูครับกะเพราหมูก็คนละจาน กินพอได้มีชีวิตต่อไป <laughs> แต่ว่าก็ชื่นใจอยู่เนาะเมื่อกี้เนาะ
ชื่นใจอยู่
แน่
กับข้าวน่าสิแซ่บ
แน่
เป็นตาแซ่บกับข้าว อืม
ได้การเนาะ
แซ่บอยู่
หอมๆได้ โอ้ลูกค้ามาหลายขนาดเลยครับตอนนี้เวลาเที่ยงครับลูกค้าเพิ่นก็มาแวะเรื่อยๆครับก็ถือว่าเป็นร้านที่ ผู้คนแถวนี้ก็จะมาแวะเวียนกินครับรสชาติก็ถือว่าใช้ได้เลยล่ะครับรสชาตินี่แซ่บเลยครับ อึ๊บ เท่าใดล่ะ จานเท่าใดล่ะ
ฮะ
จานเท่าใดตุ๊กตา
คือ 84,000
บ่มันข้าวจานเท่าใดเพิ่นสิจ่าย
เขาจานหนึ่ง25,000
25เนาะ
โดย
โดยถ้าเกิดว่าอยากมากินอีกเนี่ยเราต้องมาจั่งใดเราต้องถามเขาว่าจั่งใดถ้าคนบ่รู้จัก เขาอยากมากินอยู่นี่ได้ไหม
จักสิบอกคือกัน
<laughs> บ้านอิหยังเกาะ
ชื่อบ้านวัดไส้
บ้านลักไส้
วัดไส้
บ้านวัดไส้ครับมาขวามือครับทางไป วัดภูครับ มาก็สิมาพ้อน้องตุ๊กตาอยู่นี่นะครับยามเพิ่นปิดเรียนครับยามเพิ่นเปิดเรียนเพิ่นก็สิบ่อยู่ไป บ๊ายบาย โอเค ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านหลวงเก่าครับ หรือว่าเมืองจำปาสักครับ สมัยแต่กี้แต่ก่อนนี่อยู่นี่ก็เป็นเมืองเก่าเลยครับเป็นเมืองเก่าเลยของแขวงจำปาสักครับซุมื้อก็ย้ายเข้าสู่ปากเซครับ เพราะปากเซก็ติดถนนใหญ่ คำแซงบ้านนา ทางหน้าก็เป็นบ้านอิหยังนี่บ้านวัดธาตุ บ้านวัดธาตุ ช่วงนี้ถ้าเป็นฤดูการท่องเที่ยวเขาก็จะบอกว่าช่วง low season นะครับ low season นี่คือช่วงฤดูฝนครับถ้าเกิดว่าเป็นฤดูแล้งหรือว่าปลายฝนต้นหนาวนี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากครับส่วนมากก็จะเป็นฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสก็จะมีมานั่งจิบกาแฟนั่นนี่ครับ เขาจะมาแบบว่าอยู่โฮมสเตย์มานั่งเล่นทานกาแฟครับเพราะว่าแถวนี้ก็เป็นเมืองเก่าครับเขตเมืองเก่าจนฮอดวัดภูพุ่นล่ะครับสำหรับวัดภูก็ไปจาก เมืองจำปาสักนี่ก็ประมาณสัก8 ลักครับ8 ลักหรือว่า8 กิโลครับ ตอนนี้เขาเข้าสู่เขตเมืองโบราณแล้วครับ รถโดยสารสุขุมาปากเซ ตอนนี้ก็มาฮอดสามแยกครับสามแยกเลี้ยวซ้ายไปเมืองสุขุมาแขวงจำปาสักสปป.ลาวครับถ้าตรงไปก็จะเป็นไปปราสาท วัดภูครับมรดกโลกครับของสปป.ลาวครับนักท่องเที่ยวก็มีอยู่นะครับมีปะปาย คำแสงบานหน้าไปแล้ว มาฮอดแล้วครับดอนตลาดครับ ดอนตลาด ผมก็ลืมเลยครับว่าดอนตลาดนี่ขึ้น เมืองหยัง จำปาสักหรือสุขุมาบ่มั่นใจเลยครับ โอ้แต่ว่าเป็นบ้านดอนตลาดก็เป็นหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านหนึ่งครับแล้วก็ มีตลาดนัดทุกวัน วันเสาร์ครับเสาร์วันเสาร์ คนจะมาเยอะมากครับคนจะมาหลายแห่ง ข้างหน้าเนี่ยนะครับตลาดนัดเพิ่นก็อยู่ทางขวามือครับก็จะมีขายเห็ดขายเป็ดขายไก่ขายอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาล ขายเบิดคุอย่างขายเบิดคุแนวครับ ดอนตลาดขึ้นเมืองหยัง ดอนตลาดขึ้นเมืองหยังจำปาสักบ่
แม่น
โอ้ บ่ไปเยี่ยมพ่อเฒ่าบ่
เกี่ยวกับตอนแรกบ่หรือมื้อเช้า
จักหน่อยบ่โอเคค่ะ
เช้าก็ได้หรือตอนแรกก็ได้
ตอนแรกละ พอตอนเช้าเฮาก็ถ่ายคลิปเฮาก็ออกเลย
แรกๆแต่ แรก
มาฮอดบ้านพักครับบ้านพักเมืองหม่อง เมืองหม่องบ่ แม่นบ่
ในห้องเนี่ย
อ่านมันอ่านว่าเมืองหม่องบ่
โดย
เอาเตียง คู่เท่าไหร่
เตียงคู่มีแต่อีกหลังหนึ่ง
บ่อยู่ไสอีกหลังหนึ่ง
หลังอยู่นอก
บ่โอ้ยไปผ่านมาบ่หันนี่เอง
โดยเป็นป้ายสีเหลืองคือกัน
แม่น
ตอนนี้มีแต่เตียงเดียว
บ่มีเตียงเดียวที่อยู่นี่เท่าใด
150,000
คันหัว <laughs> เอาห้องหนึ่ง
หางนี้เนาะ
150,000โอ้ยขี่รถไปรถได้บ่เนาะ
เตียงเดียวบ่
มา
เดียวสองห้องแล้ว
นอนคนละห้องบ่ แน่
นอนได้บ่เลย
ฮะ มันเตียงใหญ่อยู่ได นอนนำกันก็ได้เดะ หรือสินอนคนละห้อง สะดวกแบบใดก็แบบนั้นอ้ายก็สะดวกเบิดคุอย่าง นอนด้วยกันก่อนคืนนี่ นอนด้วยกันก่อนคืนนี่
เออเบิ่ง
ไป
เตียงใหญ่อยู่ติ
ฮะเออไปเมืองมนจังนอนคนละห้อง แล้วก็ไป เมืองโขงก็จั่งว่ากันนอนคนละห้อง จ๊ะเอ๋ คือบ่ติดวะ เป็นใดดีบ่ เท่าใดเกาะ
150,000
ติดหนี้ไว้เด้อ <laughs> ห้องบักใหญ่หนึ่ง
โอเคอยู่
เออ 150,000หนึ่ง ห้องส่ำจอดรถปิกอัปได้ เอ้าถือกล้องไว้อ้ายจักบาทแหน่ มาฮอดก็มาพ้อเลยครับสาวดอนตลาดครับ ถือไว้ เออนั่นล่ะถือไว้แบบนั้นล่ะยิ้มงามๆไว้ กำแน่นๆเด้อ <laughs> ฮะ
เจ็ด
ถืกห้องอยู่บ่
เด้อ
อืม
ขอบใจ
โดยขอบใจคือกันเด้อ 150,000ต้องจ่ายคนละ75เนาะ อู้เขามีห่านให้พร้อม ดีอยู่นี่เอาไฟ
ลืมแนวซื้อผ้าหามา
ไฟบ่ติดเหรอ แล้วว่าติดหลอดเดียวเอาดี ฮะเอาดี หลอดนั้นบ่ติด สมราคา150,000ซั้น
โอ้ยางเกี่ยวยางเวียนเนาะ
หิวข้าวย่างเหลียวย่างเบิ่ง มาฮอดแต่เว็นอยู่แต่ว่าหาก คานอนตื่นมามืดล่ะฝนก็ตกไป <laughs> หาหม้องกินข้าวก็ยากๆเกิบก็บ่มีใส่ไปซื้อเกิบมาว่าหั้นนี้ เดี๋ยวเราสั่งกับข้าวไปกินอยู่ห้องครับก็น่าจะฮะ
ตำยังนะ ตำยัง
เอาตำบักหุ่งตำบักถั่วกินวานนี่
บ่
นั่น เคยกินตำบักหุ่งเพิ่นก็ขายบ่ได้แพงเลยครับเพิ่นขาย 15,000 กับเท่าใดเกาะ 20,000กับ 15,000
เออมีสองอัน
เลือกเอา
สอง
อยากได้อิหยังก็เลือกเอาเพิ่นว่า
ราคาให้เลือก
แต่ก็ว่าอย่าลืมกระจายเงินเพิ่นนำมื้อนี้นะครับ
<laughs>
มื้อนี้สิมีเศรษฐีใหม่
หึ
จันทร์พุธศุกร์นี่สิมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นในประเทศลาวทุกสัปดาห์ ผมก็เลยว่าบัดหาผมเป็นเศรษฐีใหม่นำเขาหนึ่งในนั้นครับ
จะ
เพราะว่าข้อยบ่ได้ขายเด็กตัวนี้
บ่เอาว่าเด็กนี่ก็ได้บ่เป็นหยังบัดเฮาถูกเด้ซะเอาไส
มันบ่มีข้อย
แม่เลข แม่เราเป็นแม่เลขโอ้แล้วเจ้าสิจดให้แม่บ่นี่ ให้แม่เจ้า
เอาเลขอันนี้เลยก็ได้
ฮัลโหล
เมืองจำปาสักแขวงจำปาสักสปป.ลาวครับทุกวันเสาร์ก็จะมีตลาดนัดครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายเบิ่ง EP ต่อไป EP นี้ก็น่าจะปิดตรงนี้แหละแถวๆนี้แหละ
เอาหัวอะไรเด้
ฮะ
กบพูด
สิขายอ้ายฮู้เท่าใด เอาฮู้10ไป อ้ายถือว่าได้1,000เดี๋ยวอ้ายสิให้เจ้า1,000คือกัน
แล้วก็
1,000 1,000 กีบ
เด็กยังไง
ฮะเอาส่ำนั้นนะ
เจ้าชื่อหยัง
อ้ายชื่อนาย เจ้าได้ซื้อหยังซั่น
แค่ว่า
น้องแพรว่า